สวัสดีครับ พบกับผม CNPTractor นะครับผม วันนี้พบกับเจ้า Komatsu พี ซี ยี่สิบ อาร์ แปด นะครับ เพิ่งเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ทางร้านได้ทำสีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ช่วงล่างก็พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องของ Komatsu สามสูบนะครับผมเป็น ปั๊มนิ้วแล้วนะครับ แล้วก็ control ก็จะเป็น control น้ำมันแล้วนะครับผม ครับสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานน้อยมากเลยนะครับผม ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมทางบริษัท CNPTractor เรานะครับได้ทำการเก็บระบบให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนซีลทุกกระบอกนะครับล้างถังเปลี่ยนถ่ายของเหลว เช็คระบบไฟนะครับแล้วก็ติดสปอตไลท์ให้นะครับ ครับผมสำหรับคันนี้นะครับราคาจะตั้งอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นแปดแล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวอันนี้เป็น safety ยังทำงานอยู่นะครับ safety เอาลงปุ๊บทำงานได้เลย ตัวนี้ทำงานค่อนข้าง smooth นะครับ แรงปั๊มก็ดีเลยนะครับ เกียร์ปั๊มก็โอเคนะครับผมแรงดีเลย ตัวเดินปกติครับ มอเตอร์สวิงโอเคนะครับ